ต่อเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกหยุดแล้วก็สิเฮ็ดกับข้าวต่อได้บาดนี่เนาะ บ่ได้ไปทางใดดอกอยู่ในครัวนี่แหละ
เดี๋ยวเวลาเฮ็ดกินแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน คือเก่า แผนกเฮ็ดกิน
สบายดีพี่น้อง เฮาอยู่แผนกครัว
ครัวเฮาก็แสะขนาดแล้วบ่เคยเห็น
ตีนจนเปื่อยไปแล้ว หมูสดๆ
ก่อนเรื่อง
บ่ได้ซื้อจากตลาดซื้อจากโรงฆ่าสัตว์ ฆ่าปึ๊บก็เอามาให้โลด อันนี้สิเป็นอันสันค
จันคอ
อหมู แต่ว่าไปย่างให้น้ำตกมันแซ่บสุดคือสันคอหมูเนาะ
เออ เอามาหูดอกตัวได้แซ่บ
เพราะว่าสันคอหมูเนี่ยมันสิเป็นเนื้อแทรกมันนะเนื้อมันสิแบบ แล้วก็สิแพงเด้ อันนี้2 โล หมูอยู่บ้านเฮาก็แพงอยู่โลละ145 บาท
45 บาทในเท่าไรน้องเงินไทย
145 บาท
เออ145 บาท45 บาท
อันถ้าเป็นเงินกีบเขาเจ้าขายกิโลละ
เงินพี่บอกว่าเงินกีบ
45
สี่อัน 50,000 คือจังหวะ
ร้อยกว่าบาทเนาะ 100 กว่าบาท
คือจะ45บ่คือจะช่องโล90
เอออันนี้นะมันบ่เป็น2
ก็แม่นแหละ
โลคือมัน2 โลกว่า
2 โลกว่าแสน
100,000
เออ
เออ90,000น่ะอัน2 โล โลละ45,000
เออโล45
แต่อันนี้มัน2 โลกว่า 100,000
เออเออ
เพราะว่าถือเงิน100,000ก็เลยแบบเอาหมดเลย
บ่ให้เหลือ
หลายคนมาสิว่าเอาเฮ็ดเมนูหยังมาซั่น สิผัดกะเพราพี่น้อง
เปลี่ยนเมนูมาเนี่ยเนาะ
เออหลังจากที่กินอาหารลาวมาหลายมื้อ ผัดกะเพราหมูใส่กุ้ง
กะเพรา
กะเพราก็เก็บมาเรียบร้อย
หมูสับบ่หรือว่าหมูชิ้น
หมูสับ
ผัดสิสับบ่
ขี้ข้านสับ
อีขันสับเอาเป็นชิ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพราะว่าบ้านเฮาน่ะหมูสับอะตามตลาดก็บ่มีขายเด้เขาเจ้าบ่มีอันเครื่องบดจังได๋บุ
บ่มีเครื่องบด
ต้องเอาไปชิ้นเอา
ต้องแบบเฮ็ดกะเพราหมูอันชิ้นนี่ล่ะ เคยกินอยู่บ่หือ
ไล่กำลังแกะกุ้งเนาะ
แกะกุ้งพี่น้องเนาะ
กุ้งบ้านเฮาก็แพง
ใส่น้อยหนึ่งใส่โป้อันนั้น
กิโลละ70,000 100เอ้ย240 บาท เนาะ
ใส่บนหั่นกุ้งนะ กุ้งนะ บ่มา
ใส่เบิร์ดนี่แหละ นี่ยังหน่อยโหด
บักหลาย
เอ้ย มื้อนี้ก็มีจักเมนูสองเมนูบ่
เท่าไปละ
เมนูผ่านไปคือลาบเทา
ลาบเทา
อาหารบ้านๆเมนูที่สองก็คือผัดกะเพรา หุงข้าวไว้สองหม้อว่าซ่านย้านบ่อิ่ม
หมอเดียวบ่พอกัน
อืม
ต้องสองหมอ
คนหลายบ่
อืมแม่น
ครอบครัวใหญ่เนาะ
เอา <laughs> สรุปแล้วสิผัดหรือสิแกง <laughs> ฮะ เขาเจ้าสั่งมาว่าใส่น้ำหลายๆย้านบ่พอกันกินว่า สรุปแล้วสิผัดหรือสิแกง
พัด
ผัดเขาเจ้าบ่ใส่น้ำหลายเด้ บ่ใส่น้ำหลายแล้วรสชาติมันเปลี่ยน
ไปหาเมื่อวัน
สะจ่อยไปอยู่เลยพี่น้อง สะจ่อยต้นงาน
สงสัยแอบเมืองงีบ อดหลับอดนอน
อืมจ้ะ
ตื่นเช้ามานางก็เมื่อผัดโทรตามมาหาหน่อไม้ แล้วหั้นก็เมื่อเฮ็ดอยู่ให้กินแล้วก็เมื่อ ก็สาวจ้อยล่ะเป็นคนล้างถ้วยล้างชามซอย แผนกอยู่ในครัว
แผนกอยู่ในครัว
กันบ่มีสะจ่อยสิรู้สึกบ่
อืม
รู้สึกหยังโอ้ยคนซอย
รู้สึกบ่มีคนสอน
คนขยัน คนขยันที่สุด
บ่แม่นซอยแต่ในเรือนเราเวลาเราไปงานเนี่ยเราบ่ได้มาอยู่มานั่งกินคือเขา ไปอยู่ในครัวล้างถ้วยล้างชามเออ
ไปใส่คือกันบ่ ไปทางไหนคือกัน
ไปให้กันเราไปปุ๊บแล้วเข้าครัวโลด ล้างถ้วยล้างชาม ขวงพริกตำนั่นตำนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เราบ่ได้ว่าสิไปนั่งกิน
อืม
บ่ว่าแต่ในนี่ค่ะอยู่ใส่คือกัน
เออเราเป็นจั่งซั้นอยู่ไสเฮือน คันมานี่เราก็นะ เห็นถ้วยเห็นชามเราก็ล้างเก็บกวาด
เพื่อนนี่คือสิสะอาดเนาะ คนพอ
ในหม้อนะเบิดแล้ว
หือหมออันนี้นะ
เบิดแล้วเอา
ไม่เหลืออย่าง
ก็อยาก
กินนะ
<laughs> ในตู้เย็นก็ยังอยู่
อันนี้ตู้เย็นนะ
อืม แต่เป็นคอปลาหมึกคอปลาหมึกยักษ์
คอปลาหมึกยักษ์
เคยเห็นบ่คอปลาหมึกยักษ์
เคยเห็น
เคยเห็นบ่ล่ะดาวัน
ฮะ
เคยเห็นอยู่บ่
ฮึ
หรือว่าเคยเห็นบ่ใช่
เอาคอปลาหมึกยักษ์
ก็เดี๋ยวกินอยู่แม่นบ่ อาจสิเป็นกะเพรารวมมิตรเนาะพี่น้องมื้อนี้ แล้วก็สิมีทอดไข่นำ ข้าวเจ้าต้องมีทอดไข่ กินกับซอสมะเขือเทศ เข้ากันเข้ากัน
เบิ่งหมูเด้อพี่น้อง หมูที่สิพัดนะโคโค
2 โลกว่า
2 โลกว่า ซื้อหมู100,000มันที่เทื่อเดียวเลย
กินบ่ได้กินน้อยปลาหมึกอะประมาณครึ่งโล
ปลาหมึก
กุ้งนี่
กรุง
ผัดกะเพราจานนี่ก็มูลค่าหลายร้อยเติบอาจสิเป็นหลักพัน ถ้าเป็นในอาหารคือหลักพัน
อันนี้ซื้อมามันก็เลยนะ
หลายคนปานนี้บ่กล้าซื้อกินดอก
<laughs> เว้นบายดีปะลุง
สบายดีป่ะลุง
จะลวกปลาหมึกพี่น้องเอ๋ย
ตั้งไว้
นางยังบ่ว่า
เอาคือมีกี่ฝุ่นลอยวะ
บายดีปะลุง มาแต่ใส่ ซื้อขนม ใส่ให้เอื้อหลัด ซื้อเผื่อไอ้หลัดอยู่บ่
โอ้ยอันหมอ
กำลังปอกผักเทียมเนาะใส่ขกใหญ่เลย ไม่ต้องใส่
สังเกตเบิ่งหมู ใส่โคกน้อยบ่ได้
<laughs> ใส่ครกหน่อยมาได้ แครอท
เอา แม่นหัวมันเด้
ฮะแหวน ใส่แครอทนำสบอ
แม่น ตามร้านอาหารบางร้านเขาก็ใส่เฮือนล่ะ
ใส่ให้มันมีสีสันน่ากิน
แต่แครอทก็มีประโยชน์อยู่ แต่เขาเจ้าก็ใส่ แครอทม่วงก็มี
แครอทม่วง
มันเป็นได้แค่เราที่ไหนคือเคยเห็นคือ
เอาก็สีม่วงนั่นแหละ
ตับ
สีม่วงนะ
เคยเห็นตามมัน
บอกเคยเห็น
ห้างอยู่
เห็นแต่แครอท
สีส้มบ่
คือว่าบ่จัก
กำลังหั่นแครอท หั่นแบบสิ
เคยเห็นหั่นหรือบ่
ฮะ
เคยเห็นอยู่บ่หั่น
<laughs>
หั่นโตบ้งพี่น้องเลย
โตกึ่ง เห็นยังอยู่กินขนม
มันบ่แซ่บมานี่ดู
เลยพี่น้อง ปลาหมึกเฮาเป็นปลาหมึกหยัก
มันลวก ปลาหมึกหยัก
เพราะฉะนั้นเฮาสิลวกก่อน จังมาใส่น้ำหลังผัดกะเพรา เพราะว่า ถ้าใส่โลดน้ำมันสิแหล่ น้ำมันสิดำ
หนามันสไลด์ดำ
ลวกน้ำกินก่อนเนาะ
ลวกน้ำมันก่อน เดี๋ยวสิว่าอ้าวผัดกะเพราคือมาใส่ปลาหมึกยักษ์ว่าซั่นคือบ่ใส่ปลาหมึกน้อย มันบ่มี อย่ามาจับผิดข่อยเด้อ อันนี้สูตรของข่อยเอง <laughs> บ่ต้องมาถามอีกเดี๋ยวว่าคือบ่ใส่อันนั้นใส่อันนี้ ใส่ตามวัตถุดิบเฮามีพี่น้องเอ้ยบ้านเฮามันหายากสิใส่อันนั้นแน่อันนี้แน่
มันนอกเฮา มันบ่มีคืออยู่พุ่นเลยเนาะ
อันนี้เฮาก็ใส่ตามที่เฮามี และอีกอย่างก็เป็นสูตรของเฮาเอง เฮ็ดแล้วกินได้ก็กินกินบ่ได้ก็เททิ่มเอา
แต่ที่แน่ๆเฮ็ดบ่เคยเหลือ
<laughs> บ่แม่นพี่น้อง <laughs> ผัดแต่เสือบ่เคยเหลือดอกพี่น้องเว้าเล่นซื่อๆ
บ่เคยเหลือ
ผัดยามใดก็บอกว่าแซ่บแซ่บคือเก่าหั่นล่ะ ขนาดยำหม้อบักใหญ่ก็ยังเบิด
แกงตับติ
อันที่มันเบิดบ่แม่นเขาเจ้าเทถิ่มก็บ่จักเนาะ
<laughs>
บ่ได้เหลือ
สุกเรียบร้อย ไวขนาดเลยเนาะ
มาเบิ่งหมกพริกเฮา
ป้ามังพริกนะ หลาย
เห็นอยู่บ่
ฮะ
หุงอยู่บ่ แฟดบ่ได้เปิด
บ่ได้เปิดแฟลช หุ่งอยู่ กดลายเลยมังพริกนี่
ต้องกินทางแล่นโลด แล่นหาน้ำกิน
<laughs> มันเผ็ด
ตำพริกกับกระเทียมพี่น้องไว้เนาะ เตรียมเครื่องสิผัด
ผัดกะเพรา
มักพริกนะลายกว่ากระเทียม
น้ำมันก็แน่นอนอยู่แล้ว
มักเผ็ดใช่ปะ โอ้ย
ซอยหมักถั่วนะ ผัดกะเพราต้องมีหมักถั่ว
มักถั่ว
ใส่แครอทพร้อมมันมีสีสัน
ให้มันมีสีสัน ใส่หมักถั่ว
บาง ร้านเขาเจ้าก็บ่ใส่ บางร้านเขาก็ใส่แล้วแต่สูตรไผสูตรมัน แม้กระทั่งหอมหัวใหญ่กัน
บางห่านก็ใส่บางห่านก็บ่ใส่
บางร้านก็บ่ใส่ บางร้านเขาก็เจ้าก็ใส่ให้มันหลาย <laughs> จัก ใส่หมู 2-3 ตอน
มันหลาย เพราะว่าใส่แต่หมูแล้วมันก็เสียนั่น
เปลืองเขาเจ้าเน้นผัก
เปลือง ตักใส่ไปมันก็สิคือหลายแหน่จังหน่อยเนาะ ประหยัดหมูไปนำอีกเถอะ
กุ้งอะ กะเพราทะเลอะ มีกุ้งตัวหนึ่ง หมึกตอน2ตอนกระจบ ที่เหลือก็เป็นผัก
ที่เหลือก็เป็นผัก
1 ชั่วโมงผ่านไปยังบ่เห็นได้ผัดพี่น้องเอ้ย
ยังเตรียมบ่เสร็จ
มันหลายเกิน มันบ่ได้เฮ็ดกินคนเดียว